สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ พูดถึงอินทผลัมในปีนี้นะครับเป็นปีที่ไม่ง่ายเลย นะครับ สำหรับพี่น้องชาวอินทผลัม เริ่มตั้งแต่การแทงจันทร์ ที่มาช้านะครับ เริ่มมาก็ปลายๆเดือนกุมภาพันธ์ จันทร์มาน้อยกระปิดกระปรอย พอผสมเกสร หลายสวนก็ผสมไม่ติดนะครับมีปัญหาเรื่องของ ลูกแฝด ลูกสามแฉกนะครับ สำหรับที่สวนนะครับก็ ประสบปัญหาเรื่อง การแทงจันทร์เช่นเดียวกันนะครับ ลูกจันทร์มาน้อยมากนะครับ ที่คาดไว้นะครับ ก็มาแค่ 50% ของที่คาดการณ์นะครับ ส่วนการผสมก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็จะมีลูกห่างบ้างนะครับ แต่ลูกห่างนะครับก็มีผลดีนะครับก็คือ เวลาแต่งลูกนะครับ เราก็จะไม่ต้อง แต่งออกเยอะนะครับ ครับ ข้อดีนะครับของการแต่งลูกนะครับก็คือ1นะครับ ลูกจะโตแล้วก็ได้เกรดดีนะครับ เหมาะสำหรับสวนที่จะทำเกรดพรีเมียม นะครับหรือเกรดแบ่งเป็นเกรด A เกรด B ซึ่งลูกค้าปัจจุบันนะครับจะเน้นคุณภาพ ของผลผลิต นะครับมากกว่าปริมาณนะครับ นี่ก็จะขายได้ราคาดีขึ้นนั่นเองนะครับ 2. ลดปัญหาลูกร่วงนะครับ จากการดันกัน ของลูกที่โตนะครับจะไปดันลูกเล็กนะครับ บางทีก็ขาด ออกไปทั้งเส้นเลยนะครับ ควรจะแต่งลูกนะครับตั้งแต่ 40-60 วันนะครับหลังจากการผสมเกสรนะครับ ไม่อย่างนั้นต้นก็จะต้องนำ น้ำเลี้ยงไปหล่อเลี้ยง ผลนะครับซึ่งเราก็ต้องเด็ดทิ้งไปเปล่าๆ นะครับ มาดูนะครับวิธีการแต่งนะครับ อันนี้นะครับ มี3เมตรเนาะ เราก็เด็ดให้เหลือแค่2นะครับ ทิ้งระยะนะครับประมาณ1เซนนะครับ นี่ก็ เด็ดให้ห่างหน่อยนะครับตรงนี้เอาทิ้งเลย นะครับ หนึ่ง เราจะไว้เป็นคู่นะครับเป็นคู่อันนี้1คู่เนาะ อันนี้ก็คู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คู่หนึ่งนะครับ นะครับ ก็คู่หนึ่ง นะครับอย่างนี้นะครับ เอาไว้เป็นคู่เลือกลูกที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ไว้คู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ มีลูกใหญ่ลูกเล็กเราก็เด็ดเลือกเล็กเด็ดลูกเล็กออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะเหลืออยู่ประมาณ 1 2 3 4 5อันนี้เหลืออยู่12ลูกนะครับ 1 2 3อันนี้ยังไม่ได้เด็ดนะครับ นี่ก็จะ1 2 3 4 5เหลืออยู่10ลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใช้มือบิดนะครับบิดไปทาง ตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับทวน เข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ ถ้าไม่บิดเนี่ยอาจจะเกิด ทำให้ สายตรงนี้ฉีกขาดได้นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับอย่าให้พยายาม หมุน ให้ขาด นะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดการฉีกของ เส้นเนี่ยจะฉีกนะครับ เนี่ยครับ นี่เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ด้านขวานี่คือแต่งแล้วนะครับด้านซ้ายยังไม่แต่งนะครับ ครับผม เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วมาดูนะครับ ครับ อันนั้นก็ผ่านไปแล้วนะครับช่อหนึ่งอันนี้เป็นช่อที่2นะครับ การแต่งผลอินทผลัมนะครับก็ ควรจะทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นาน นะครับลูกใหญ่แล้วก็ อาหารที่ถูกนำมาเลี้ยง ลูกนะครับ ก็จะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ส่วนการ ห่อกระดาษนะครับ ก็ทำหลังจากแต่งลูกเสร็จเลยนะครับ แต่งเนี่ยต้องหมุนดีๆนะครับอย่าให้ ขาดนะครับ ถ้าเกิดแผลนะครับฉีกขาดเนี่ยอาจจะทำให้ อาหารที่ไปเลี้ยงลูก ที่ปลายเส้นนะครับไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ ครับ ทำไมต้องแต่งลูกนะครับก็มาดูนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่แต่งนะครับ ลูกที่ชิดกันนะครับพอโตมานะครับ มันก็จะดันกันนะครับบางทีเนี่ยดัน จนขาดไปทั้งเส้นเลยนะครับ แทนที่จะเป็นผลดีก็กลับกลายเป็น เราต้องเสียผลผลิตไปนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชม ช่องของเรานะครับ ก็ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับได้ทำคลิปดีๆต่อไป หวังว่าท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ